สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเฟซบุ๊กชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับ วันนี้บุญเติมเต็มธนัน พามาชมธรรมชาติ น้ำ น้ำล้นครับ เสียงน้ำ เสียงน้ำกับธรรมชาติ สวยงาม นั่งฟังเพลินๆได้บรรยากาศครับ มีคนตกปลาด้วย โอ้ปลาตะโกกได้ปลาตะโกกตัวหนึ่งเขาเรียกปลาตะโกก ไอ้โกก บรรยากาศดีมากวันนี้ ไม่มีแดด ฝนจะครึ้มๆหน่อย อากาศจะครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่เริ่มลงเม็ดแล้ว บรรยากาศสถานที่น่าพักผ่อนครับตรงนี้ มาปูเสื่อนั่งดูน้ำไหลได้ เป็นฝายทดน้ำครับ ฟังเสียงธรรมชาติน้ำไหล สงบสงบ นั่งเพลินเพลิน บรรยากาศข้างบน นั่งปูปูเสื่อนั่งได้ครับ ข้างบนนี่มีกอไผ่ มีดงไผ่ ปูเสื่อใต้กอไผ่เอาอาหารการกินมานั่งกิน นั่งพักผ่อน นอนพักผ่อนก็ได้ หน่อไม้ อันนี้น่าจะเป็นที่เขาปลูกไว้ หน่อไม้ปลูก ตอนนี้บุญเติมอยู่ใต้ต้นกอไผ่ นั่งอยู่ใต้กอไผ่มองน้ำไปนี่ สวยงามครับ เหมือนน้ำตก ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าน้ำเยอะก็จะมองไม่เห็นสันเลยครับสันน้ำนี่จะมองไม่เห็นมาเต็มหมดเลย ข้างล่างนี่ก็ลงไปไม่ได้ น้ำทั้งนั้นครับ อืม น่าพักผ่อนเสียงน้ำสงบเงียบ บรรยากาศน่ามานั่งพักผ่อน เงียบสงบมาก นั่งดูเพลินๆก็เพลินดีนะครับพี่น้อง แค่นี้นะครับพี่น้อง บุญเติมผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาดูครับว่าน้ำขึ้นไหม น้ำระดับน้ำขึ้นไหมเพราะว่าฝนตกติดต่อมาหลายวัน แต่ก็ตกไม่เยอะ ก็ยังขึ้นมาน้อย แค่นี้นะครับพี่น้องบุญเติมเต็มธนันครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ชมกันครับ สวยงาม